สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดแมงปอครับ แนวทางของอาจารย์ก็เข้ามาแล้ว 2 งวดติด งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 03 เลขชุด 3 ตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ ของอาจารย์มี 603 ทุกท่านหวยออก 308 เนาะ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วครับ คือใบนี้ ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม แถวฝั่งทางซ้ายมือจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวครับ อาจารย์ติดดาวมาที่ 527 529 583 มีแล้วครับทุกท่าน แล้วก็ 973 2 ตัวบนล่างของอาจารย์ครับ ชุดที่ติดดาวก็มี 27 28 29 73 83 93 ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลอัดเน้นๆนะครับ 527 ทุกท่าน 527 ชุด 3 ตัวนะครับ 2 ตัวก็ 27 29 แล้วก็ 83 แอดแมงปอครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของพี่หมื่นนะครับ รูปแบบนี้ แถวบนครับจะเป็นข้อมูลคู่เน้นครับ 5775 คู่ฟันครับ 7667 คู่เด่นก็ 7997 แนวทางของพี่หมื่นรูปแบบนี้ครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะมี 38 นะครับ ประมาณนี้เนาะ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับจะเป็นรูปแบบนี้อีกหนึ่งแนวทางของพี่หมื่น ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ให้เน้นมาที่ 57 นะครับ ตัวฟาด 76 ฟาดอีกชุดหนึ่ง79 ฟัน 47 ฟันอีกชุดหนึ่ง42 ชุดติดดาว 38 ทุกท่าน อีกหนึ่งแนวทางของพี่หมื่นรูปแบบนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหมูป่านะครับ วัดใจ 2 ตัวบนตรงๆ มาดูข้อมูลชุดที่อาจารย์วัดใจกันครับ ก็จะมี 38 39 49 59 04 5 ชุดครับทุกท่าน 38 39 49 59 04 ขยับมาอีกก็จะเป็นชุดกันนะครับ ชุดกันมี 92 93 94 95 40 วัดใจล่างของอาจารย์ก็จะมีอยู่4ชุดทุกท่านตรงนี้ ก็จะมี 27 29 57 59 แนวทางของแอดหมูป่าคุณผู้ชม ใครชอบแนวทางของอาจารย์อย่าลืมชุดนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูล3ตัวบนตรงโต๊ะแนวทางของแอดกลมเกตนุชครับ จัดไปคุณผู้ชมแนวทางของแอดกลม3ตัวบน ใครชอบแนวทางของอาจารย์จะรับไปตัดไปดึงตัวเด่นก็ใบนี้เลยครับ ต่อมาครับจะเป็นข้อมูล3ตัวบนตรงโต๊ะชุดตัดมาแล้วนะครับเหลือก็6ชุดทุกท่าน มี2 3 8 5 3 8อีกแล้วครับ ยังแรงต่อเนื่องนะครับแรงจนโค้งสุดท้ายกันเลยทีเดียวเชียว2 3 8 5 3 8 6 3 8 9 3 8 1 3 8 2 5 8ทุกท่าน3ตัวบนตรงโต๊ะของแอดกรมครับตัดมาแล้ว ใบนี้อาจารย์ก็ให้แนวทางคนงบน้อยมานะครับเป็นข้อมูลชุด3ตัว2 3 8ทุกท่าน2 3 8ตัดเล่น2ตัวก็2 3แล้วก็2 8อีกหนึ่งแนวทางของแอดกรม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าชุดติดดาว2ชุดเลยนะครับ03แล้วก็08ชุด3ตัวของอาจารย์หลุดไป1นะครับเข้ามา2งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ 17/2/65 อาจารย์บอกว่าเด่น5กับ6รอง2เลขชุด3ตัวของอาจารย์มีชุดเดียวนะครับ6 5 2ข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์ก็มี05 06 25 26 35 36 69แล้วก็19ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแท้แล้วนะครับคุณผู้ชมมารับไปชอบชุดไหนก็จัดไปเลยครับ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรี ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมิดนะครับ สรุปโค้งสุดท้าย3ตัวตรงโต๊ะคุณผู้ชมชุด3ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ2 9 1 3 9 1 2 1 8 2 1 5 2ตัวบนล่างของอาจารย์มี 9119 0918 ลงชื่ออาจารย์ตรงนี้โค้งสุดท้ายครับ17 กุมภาพันธ์ 65ใครชอบแนวทางของอาจารย์มารับไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของปากกาสองสี ใบนี้งวดเก่าผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชม ใบนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะที่ผมลงให้จะมีเข้า ประมาณว่า30อยู่ตรงนี้นะครับ สูตรนั้นผมไม่เจอนะครับผมเจอเป็นสูตรนี้ แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็มี 91 92 93 01 02 03 11 12 13 13 อาจารย์วงกลมมาให้ครับ ด้านล่างเป็นชุด3ตัวครับอาจารย์ให้เน้นมาที่413ตัวกันด้านล่างสุดเลยตรงนี้ อาจารย์ให้กันมา2ชุด403กับ493คุณผู้ชม แนวทางของปากกา2สีครับ อีก1ชุดก็จะเป็นข้อมูล ขออภัยครับข้อมูลชุดนี้ เป็นชุด2ตัวทั้งหมด6ชุดคุณผู้ชม มี2 3 2 5 1 6 1 8 3 6 3 8อาจารย์วงกลมมาที่36ครับ วันที่ก็ 17/2/65 แนวทางของปากกา2สี ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของยายตุ้ม จัดเรียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครรอแนวทางยายตุ้มมารับไป ชุดเต็มครับชุด2ตัวแล้วก็ของแสลงห้ามกิน แคปหน้าจอไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้คุณผู้ชม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหนูน้ำสมายพาวันดีคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้ว2งวดงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า30ตรงๆเป๊ะๆนะครับสรุปแนวทาง2ตัวล่างงวดใหม่คือใบนี้ 17/2/65 มาดูแนวทางชุดเต็มของอาจารย์กัน ใบเต็มของอาจารย์ตามนี้ครับ ขยายใหญ่ให้แล้วเนาะ จัดไปคุณผู้ชมชุดการของอาจารย์จะมีอยู่ด้านล่างนะครับ5ชุด ชุดเต็ม ของอาจารย์ก็มีอยู่ทั้งหมด9ชุดครับ ต่อมาครับเป็นแนวทางของอาจารย์ธนกรไม่ต้องกลับว่างั้นครับทุกท่านเป็นแนวทางมาบน15ชุดครับ มาบน15ชุด ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ธนกร ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของลุงศรีสป3ตัวบนโต๊ดครับ ชุดแบ่งปันอาจารย์ว่างั้น รวมทั้งหมดก็49ชุด ตามนี้คุณผู้ชม แคปหน้าจอไปตัดกันดูนะครับลุงศรีสป ต่อมาครับสรุปบนล่างเน้นๆของแอดนม เรามาดูข้อมูลบนกันก่อนครับว่าอาจารย์ให้เน้นตัวไหนบ้าง ชุด 3 ตัวที่อาจารย์ให้มานะครับก็มี 148 247 348 547 548 2 ตัวมีอยู่ 2 ชุดนะครับ 47 กับ 48 ชุดเน้นของอาจารย์อยู่ด้านล่างครับ 548 กับ 48 ทุกท่าน ตามนี้ครับสรุปบนนะครับ ขยับลงมาด้านล่าง อาจารย์สรุปล่างว่าอย่างไรบ้างมาดูกัน ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็มี 6 9 9 4 ตัวเน้นของอาจารย์ก็คือ 94 นะครับ บนวิ่ง 4 ล่างวิ่ง 9 ครับลงชื่อแอดหนุ่มครับ ตามนี้เลยแนวทางสรุปบนล่างของแอดหนุ่ม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดใบไม้ 17 กุมภาพันธ์ 65 แนวทางข้อมูลบนของอาจารย์ตามนี้ครับ เด่นบน 65 เลขชุด 3 ตัวตัวกัน ด้านล่างจะเป็นข้อมูล 2 ตัวบนครับ ขยับลงมาด้านล่างจะเป็นข้อมูล 2 ตัวล่างเด่น 1 กับ 2 ชุดเต็มแล้วก็ชุดกันครับ เลขพ่วงของอาจารย์ก็ 6 5 3 1 2 ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทวารรัตน์เป็นข้อมูลสรุป 2 ตัวบนคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์ก็มีอยู่ประมาณ 15 ชุดครับ 2 ตัวบนผ่านไป ถัดมาก็สรุป 3 ตัวบนครับทุกท่านยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์ทวารรัตน์ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์องค์มาคม ตามนี้เลยคุณผู้ชม 16 กุมภาพันธ์ 2565 อาจารย์บอกว่าวิ่งบน 3 วิ่งล่าง 2 เลขชุดของอาจารย์ก็ตามนั้นครับ ชุด 3 ตัวบนอยู่ซ้ายมือ 2 ตัวล่าง อยู่ฝั่งทางขวามือ ต่อมาจะเป็นบทสรุปของ by at 1นะครับ เจาะเลขเด่น 17 กุมภาพันธ์ 65 2 ตัวล่างอยู่ด้านบนนะครับ บนสุดตรงนี้ มี 3839 กัน 89 2 ตัวบนของอาจารย์มี 3 5 3 7 5 1 9 7 หลักร้อยของอาจารย์ให้มา 3 ตัวครับ 4 5 9 ชุด 3 ตัวที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้ก็มีอยู่ 3 ชุดนะครับ มี 4 4 3 5 9 3 5 แล้วก็ 9 5 1 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ